ชื่อถ้ำธรรมทัศน์
เดี๋ยวเราไปสัมผัสกัน
แล้ววงเล็บว่าจากนรก
เปลวไฟ
สู่สวรรค์ ฮะ
สวรรค์ก็จะมี
เออ
โอ่งน้ำศักดิ์สิทธิ์
เอ้ยมันมีความหมายโดยในลึกล้ำซ้ำซับซ้อน
นั่นแหละครับ ธรรมทัศน์หรือนรกและสวรรค์นั่นแหละครับ
เออ อ่ะ อ่ะพี่แม็กนำเลย
ตกหายไล่พึ่ง
เออ นี่ลงมา พื้นล่างสุดของถ้ำแรกแล้วนะครับถ้ำธรรมทัศน์ จากนรกสู่สวรรค์
เห็นหินแบบนี้
เดี๋ยวต้องให้พี่แม็กอธิบายนิดนึงว่าจากนรกสู่สวรรค์นี่ หมายความว่ายังไง
ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นเดี๋ยวเราจะ
ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น
รู้
เออ มันต้องถึงนรกก่อนนะ แล้วถึงจะขึ้นสวรรค์ อ่ะมามาเราไปไปนรกก่อน
ไปนรกก่อนนะ
เออไปนรกก่อน เดินหันหลังลงนะ ตรงบันไดหันหลังลง สวัสดีจ้าคนสวยเอามาเหมือนกันเหรอ
มาค่ะ
เชิญจ้าเชิญเชิญ ข้างในเลย จะไปจุดที่เรียกว่านรกก่อน ฮะ มันเป็นยังไง นรกเนี่ย
เอาอ้าวเตรียมตัวมากุเทศน้อย
มัคคุเทศก์น้อยฝึกงาน
เอามะคุเทศน้อย
อ้าวมากุเทศ
รายงานตัวจ้าชื่อ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเพชรภาคือกระโทกอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสองค่ะ ชื่อเล่นชื่อคีน่าค่ะ ถ้ำนี้เป็นถ้ำธรรมทัศน์ค่ะ ผม ผมคด
คนพบ
ผมคบผมคดคัดคัดเอาใหม่เอาใหม่ค้นพบ
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ เอามา ตกลงจะค้นพบหรือค้นพด อ่ะ
อ้าว
ค้นพบเมื่อไหร่
ค้นพบเมื่อ ยี่สิบห้า มีนา สองห้าหนึ่งสาม
สองห้าหนึ่งสาม เออก็คนมันเอานะจ้าว่ากี่ปีมาแล้ว ฮะ
ตามประวัติศาสตร์เนี่ยก็คือครูบาอาจารย์ที่เป็นผู้บุกเบิกของสถานที่นี้ก็คือ
อืม อ่ะ
ท่านอยู่ขอนแก่นเนาะ
อ๋อคนขอนแก่นเหรอ
คนขอนแก่นทีนี้เกิดนิมิตเกิดความมหัศจรรย์ตามความเชื่อของคนไทยเนาะ
อืม อืม
ก็เกิดนิมิตตามแสงนิมิตจากขอนแก่นมาสระบุรี
โอ้ที่นิมิตที่นู่น
อ่า ใช่อยู่ขอนแก่น
แต่ชี้ทางมาที่นี่
มาที่นี่เพื่อมาค้นพบในสถานที่แห่งนี้
แล้วท่านทุลงท่านดวงมาเหรอ
ธุดงค์มาครับเทินธุดงค์ธุดงค์
โอ้ มีชื่อไหมมีชื่อหลวงพ่อนี่ไหม
พระอาจารย์คำตันเป็นยุคสมัยยุคแรกๆใช่ครับตอนนี้
พระอาจารย์คำตัน ตอนนี้จะไปเฝ้าท่านได้ที่ไหน
อ่าตอนนี้ท่านอยู่จังหวัดเลย
อ๋อ
เป็นผู้บุกเบิกเป็นผู้ค้นพบในสถานที่แห่งนี้วัดถ้ำพระโพธิสัตว์
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เมื่อกี้
ยังมีชีวิตอยู่
ยังมีชีวิตอยู่
สาธุ
ผ่านไปแล้วเมื่อนานมาแล้วแต่ก็ยังมีชีวิตอยู่
อืม ครับ
ถ้ำนี้เราจะแบ่งทั้งหมดเป็นทั้งหมดสามโซน
สามโซนนะ
เมื่อกี้ถามผมว่าทำไมจึงเป็นนรกสวรรค์
นั่นน่ะสิ
อ่าเปรียบเทียบตามความหมายหรือธรรมทัศน์เมื่อกี้นี้นะที่ผมได้บอกไว้ธรรมทัศนาจรดูความเป็นไปดูธรรมชาติ
อ่า อ่า อ่าอ่า
แต่มันมีวงเล็บขั้นกลางไว้คือนรกและสวรรค์ เปรียบเทียบเหมือนสัจธรรมเหมือนชีวิตคนเราจะต้องผ่านเจออุปสรรค
อืม
น้ำมันหมดควันมลพิษรถติดต่างๆเหมือนเป็นอุปสรรคกว่าจะไปถึงจุดหมายของเราใช่ไหม
อืม อืม
เมื่อถึงจุดหมายแล้วหรือเส้นชัยเปรียบเทียบก็เหมือนกับนรกและสวรรค์เมื่อถึงเส้นชัยแล้วตามชีวิตของเรา เราก็ต้องกลับบ้านอีก จากสวงสวรรค์เราก็ต้องตกนรกอีกมีขึ้นมีลงเหมือนสัจธรรมของมันในชีวิตนั่นเองมันก็เลยกลายเป็นที่มาของนรกและสวรรค์ทำไมเราจึงว่าถ้ำนี้ว่าเป็นนรกและสวรรค์เดี๋ยวเราไปชมกันว่ามันลำบากกว่าเราจะไปถึงเส้นชัย
อ๋อ
เส้นชัยของเราเปรียบเสมือนเป็นสวงสวรรค์หรือความสวยงามเป็นหินงอกหินย้อย กว่าเราจะผ่านอุปสรรคต่างๆเข้าสู่สวงสวรรค์ได้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
อ๋อ อ่า
แต่ทีนี้สัจธรรมของมันหรือธรรมทัศน์มันจะอยู่กับเราไม่นานเราจะต้องกลับบ้านไม่ยั่งยืนเป็นสัจธรรมของมันครับ
ไม่ยั่งยืนอ๋อ อ่าก็หมุนเวียนอยู่เงี้ยนะ
อ่า ใช่ครับอ้าวไป
อ๋อเอาระวังแมงกะพรุนข้างหลังแมงกะพรุนนั่นนั่น
นี่เราจะกำลังเข้าสู่โซนแรกหรือโซนนรกครับอ่ะถ่ายรูปเล่นได้เลยครับ
เออเออ นี่อ่าเรายังอยู่โซนนรกนะจ๊ะ
นี่คือซุ้มประตูเข้าสู่โซนแรก
อ่าไหนไหนมีมีต้นงิ้วไหม
ไปลงนรก
ไม่มีนะกระทะทองแดงไม่มีนะโอเคเดินจ้าเดินเดิน นี่เป็นปากนรกเป็นปากนรกนะเดี๋ยวเราจะลงไปนรก ซึ่งอยู่ข้างล่างลงไปอีกอ่ะ อ่ะค่อยๆเดินจ้ะ อ่าอ่าอ่า ลงแล้วก็ขึ้นอีกทีนึงแต่ดีมีบันไดนะ ค่อยๆเดินค่ะ แล้วป้อมมาโอ้ ไหวไหวมาเออโอ้ อ่า
ครับ
อ๋อดูเสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้ว
ถึงสมัยยังฮะถึงสวรรค์ยัง
ถึงแล้วครับ
โอ้
ไปรับน้ำอมฤตเรียบร้อยครับ
เออเหรอ น่าอยู่ไหมน่าอยู่ไหม
สวรรค์น่าอยู่นรกไม่น่าอยู่ครับ
เออต้องผ่านนรกไปก่อนนะ
เดี๋ยวจะเจอกระทะทองแดงด้วยนะคะ
โอเคโอเค จะพยายามให้ถึงจุดนั้น มีคนบอกว่า มันจะมีอ่างน้ำอมฤต
อ๋อผมรู้แล้ว
อยู่ที่จุดหมายปลายทาง
ใช่ที่เขาไปทำน้ำมนต์
เส้นชัยของเราหรือสวงสวรรค์นั่นเอง
โอ้ อ่าอ่า อ่าตรงนี้ไม่มีบันได ค่อยๆคลืบค่อยๆคลานขึ้นกัน เออ
หนึ่งสองสาม
ช้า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  ช้าช้าช้าๆนะ
ครับค่อยๆทยอยลงมานะครับมันจะได้ไม่
yes ฮู้
พี่นาพี่นา
อ่ะ
พี่นาส่งมือเลยพี่นา
ช้าๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบโอเค
พี่ออมด้วยพี่ออมด้วย
โอเค
พี่นาพี่ออมส่งมือเลยค่ะ
จะได้ไม่แออัดเพราะว่าเราชีวิตเราเยอะเนาะค่อยๆ
อ่ะ อ่าฮะ
โอเคจบผู้หญิงจบแล้วไป
อ่ะ
พี่ป้อม
ไม่เป็นไรครับ
พี่ป้อมตัวใครตัวมัน
ผู้หญิง ผู้หญิงขึ้นหมดแล้วผู้ชายช่างมัน
ดึงเดี๋ยวจะร่วงลงไปด้วยกัน
ไม่เดี๋ยวนิวจะร่วงไปหาพี่ป้อม
อ่ะ อ่ะลงอีกลงอีกยัง ยังต้องขึ้นขึ้นลงลงอยู่ลำบากเหลือเกิน
เดี๋ยวส่องไฟไว้เนี่ยดูจับจับตามปุ่ม
เออนี่แหละเขาถึงได้เรียกว่าเป็น
จับงั้นแหละเออไป
นรกเพราะว่ามันลำบาก
แล้วเดี๋ยวค่อยๆลูก
ดันเธอ
ไม่เป็นไร
เห็นป่ะ
อ่าตรงนี้ไม่มีบันไดอ่ะ
เหยียบเหยียบ
มีตะปุ่มตะป่ำหิน ต้องเหยียบแม่นๆนะ นั่นแหละนั่นแหละ
ค่อยๆจิก
เราจะฝึกปีนเขาเนี่ยเดี๋ยว
เกาะเกาะเออ
รอบหน้าเราก็ไปปีนเขาเหมือนกันนะ
เกาะหินไว้เกาะเกาะเกาะ ลงอีกซ้ายลงมาเออโอเค
อีกได้อีก
อีกมา
ระวังระวังบุ๋มระวังระวัง
ลงมานี่ ฮุบนี่ โอเค คนตัวใหญ่น้ำหนักเยอะต้องระวังให้มาก
อย่าไหลลงมาตรงนี้
ห้าม ห้ามถลาย
ห้ามถลายลงมา
อ่า อ่ามามาอ่าเดินต่อ เห็นเปลวเพลิงในนรกแล้ว นี่นี่นี่ตรงนี้ ลักษณะคล้ายเปลวเพลิง อ่านี่ นี่นี่คือ ไอเวจีสีชมพูของแท้ นี่ตรงนี้แหละ ดูเฉยๆไม่ต้องลงไปนะ ร้อนตรงนี้มันร้อน อืม อู้
อ้าวมา
ยังต้องลำบากกันต่อไป เพราะยังไม่พ้นขุมนรก อ่ะ ถ้ำค่อนข้างสูง แต่ข้างล่างนี่
ไต่ชิดไต่ชิดไต่ชิดหินนะ
ขรุขระ และเกิดและกะน่าจะเกิดจากการ
ไต่ชิดหินนะ
พังถล่มของหินที่เพดานลงมานะเพราะว่ามันกองอยู่ข้างล่างกันหมด
หลุมนะหลุมนะตรงนั้น
เนี่ย เป็นหินกองเบิ่มนะ เป็นไง
นั่นแหละมันแล้วท่ามันทำท่าซิทอัพอ่ะ
เราเดินต่อไปอีก จุดหนึ่งเขาเรียกว่าเป็น เขตของถ้ำเขตที่สอง ซึ่งก็ผ่านห้องโถงยาวๆแล้วก็มีโอ้ตรงนี้มันเหมือนอะไรเนี่ย เหมือนกระโหลกหัวช้างเหรอ โหใหญ่มากอันนี้ อืม โอ้ตรงนี้ขาวสวย เหมือนช้าง ที่มีขนสีขาวปุกปุย โอ้
ตรงจุดนี้เรากำลังจะเข้าสู่โซนที่สองนี่คือซุ้มประตูเข้าสู่โซนที่สองอาณาจักรอันเวิ้งว้างอันไกลโพ้นนะ
นี่ นี่เป็นประตูเข้าสู่ ห้องที่สองโซนที่สองของถ้ำ
พร้อมแล้วนะเข้ามาได้เลยเราจะดูซิว่าโซนที่สองเนี่ยมันจะเป็นยังไง
โอเคพี่แม็ก
อลังการจริงไหมอ่าได้เลยครับ
โอเค
เป็นธรณีวิทยาคือน้ำไหลผ่าน จากที่สูงลงสู่ที่ต่ำไหลผ่านกัดเซาะผนังเหมือน
อ่ะ แปลว่าจากด้านในโน้นออกมา
น้ำ ใช่ครับสมัยก่อนนะสระบุรีเป็นทะเลนี่คือถ้ำทะเล
โอ้ อ่าฮะ
และทางความเชื่อตรงจุดนี้จะเป็นป่าหิมพานต์มีน้ำตกไหลลงมา
เนี่ยป่าหิมพานต์
มีนางกินรีนางอัปสร
โอ้ โซนนี้เหรอ
ใช่ครับ
เปรียบเสมือนป่าหิมพานต์
น้ำตกหิมพานต์
เออน้ำตกอ๋อเป็นริ้วน้ำตก
อ่า
อ๋อ
มีขาม้าเห็นธงช้าง
เออ อ่ะ
เนี่ยเป็นเหมือนขานะ
เออนี่เหมือนกะโหลกช้าง
เหมือนไหมเหมือนมีกีบขาเลยเออ
มีมีเดี๋ยวมีช้างอยู่
อืม
ช้าง
มี
อ่ะเดินต่อจ้ะ โอ้
อืม
โอ้นี่ยาวใหญ่สูงโย่ง อืม แต่ก็เดินสะดวกสบายช่วงนี้ไม่มีขึ้นขึ้นลงลง
ผมว่าเป็นถ้ำที่แบบโปร่งนะ
พื้นค่อนข้างราบอากาศเย็นดีนะ
หายใจได้หายใจได้ดีอ่ะ
เออมันไม่อับ
ก็ที่เคยไปที่อื่น
ไม่อับไม่อับเป็นถ้ำที่ไม่อับ
ไม่มีอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะความสวยงาม
ตรงนี้มีอะไร
ดูสิ
หันกลับหลังไปค่ะ
ตรงไหนจ๊ะหันกลับหลังไป
ใน
โอ้ฝั่งนี้
เหมือนน้ำตกไหลลงมา
โอ้มีอะไรระยิบระยับไม่มี เหมือนน้ำตก
เป็นน้ำตกหินเพชรค่ะ สื่อความหมายตรงตัวเลยค่ะว่าเงินทองไหลมาเทมา
เงินทองไหลมาเทมา
โอ้ทองไหลมาเทมานะ
โอ้สาธุเอารับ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 เงินรับทอง เห็นประกายเพชรไหม
ระยิบระยับยิบยับ
ยิบยับยิบยับเลย สุดยอด
น้ำตกหินเพชรค่ะ
ความหมายคือเงินทองไหลมาเทมา
โอ้ยตกจากนู่นอะสูงสุดเลย
ครับผม
แล้วก็ลงมาข้างล่างเรื่อยๆ เป็นริ้วลงมา ในแต่ละริ้วก็มีประกายยิบยับยิบยับ คล้ายเพชร
ตรงนี้ห้ามลงไปนะคะ
เพราะมันจะมีอะไร
ตรงนี้ห้ามลงเหรอ
ตรงนี้เป็นกระทะทองแดงค่ะ
โอ้กระทะทองแดงอยู่นี่นี่เลยยังไม่พ้นนรกเหรอเนี่ย
อืม
ยังค่ะ ตรงนู้นเป็นมารค่ะ ต้องมา
โอ้นี่กระทะทองแดงอยู่นี่ ห้ามลง
มาดูดิอ้าว
อ่า
แปลเป็นไทยและแปลเป็นจีนอ่า มาดูผนังถ้ำได้
โอ้ยังไม่สุดอีกเลย
ครับความสวยงามของผนังถ้ำเห็นไหม
เป็นไม้กลายเป็นหินหมดเลยค่ะ
อันนี้ไม้กลายเป็นหินเหรอ
ค่ะ
โอ้นี่ ไม้กลายเป็นหิน
อืม อืม
ทั้งหมดเลยนะตรงนี้ โอ้
หนูเคยหนูเคยแบบไม้ก็
อืม ไม้กลายเป็นหิน
ตอนนี้หนูเป็นเป็น
ยังไม่สุดยังไม่สุด โอ้โหนี่
เรายังอยู่ในโซนที่สองอยู่นะครับ
ยังอยู่ในโซนที่สองซึ่ง
โซนที่สองก็จะยาวหน่อยอ่า
โซนที่สองนี่คือยังเป็นนรกอยู่
อ่าถ้าเปรียบเทียบแบ่งแยกฟังก์ชันก็คือทางเชื่อมต่อระหว่าง
เป็น หรือเป็นทางทางเชื่อม เป็นทางเชื่อม
นรกและสวรรค์เปรียบเทียบเหมือนเราอยู่ตรงกลางนั่นก็คือพิภพมนุษย์
อ๋อ อ่า
นรกสวรรค์และมนุษย์
อ่า
ตามความหมายหรือตามความเชื่อคนเนี่ยมีสิทธิ์เลือกเลือกที่จะทำความดีหรือไม่ดีก็ได้เลือกที่จะไปสวรรค์หรือนรกมันจึงขั้นกลางระหว่างนรกและสวรรค์
อ่า เลือกเอา
เลือกเอา
ชอบทางไหนเลือกเอา โอเคอ่าเราเลือกทางสวรรค์นะเราเดินต่อไปสวรรค์
ตรงจุดนี้มีอะไรมัคคุเทศก์น้อย
รอคุณครูก่อน
เอารอคนเขาก่อนพี่อ้าวไฟฉายพร้อม
อ่ะจุดนี้
ตรงนี้ก็จะเป็นเจดีย์จุฬามณีค่ะ
เจดีย์จุฬามณี
มีช้างแบกเจดีย์จุฬามณีค่ะ
นี่ โอ้
ที่เขาเรียกว่าเจดีย์จุฬามณีก็จะเป็นปวยผมของพระพุทธเจ้าค่ะ
อ่า มวยผม
ช้างแบกเจดีย์อยู่นะอ่า
ปวย มวยผม
อ่ามวยผมมวยผม
ของพระพุทธเจ้าค่ะ
ช้างแบกเจดีย์
เห็นหัวช้างกันไหมหัวช้างแล้วก็แบกเจดีย์อยู่บนโหนกหลัง
อืม โน่นโน่น อ๋อต้องเอียงมาอีกมุมหนึ่ง จะเห็นเหมือนหัวหัวช้าง แล้วก็มีเจดีย์อยู่
ครับแล้วเราแหงนกล้องขึ้นไปมันก็เหมือนเป็นพญานกหรือพญาครุฑนะมีปีกยืนลงมา
บนหัวช้าง อ๋อ
อย่างนี้
สูงไปเป็นพญาครุฑตรงไหนเนาะพญาครุฑ
กลาง ปีกลายปีกหัวครับ
หัวอยู่นี่อันนี้ปีกกำลังจะเหมือนจะกางปีกบิน
อ๋อ อ่าอ่าอ่าปีกปีก เนี่ยกลางปีกบินอ่าอ่า โอ้ นี่ตรงนี้ก็มีความแปลก
นี่
เป็นยังไงคืออะไรตรงนี้ อืม
ตรงตรงนี้ก็สวยนะ ยิบยับ
นี่เหมือนมือ
อืม
อืม
ตรงนี้ก็เหมือนเป็นหัว เล็กหัวสีฟ้า อ๋อ ยิ้มอยู่ เล็กเป็นภูเขาตรงจุดนี้ก็จะเป็นอ่าศิวลึง
ศิวลึง
ศิวลึง
น้ำหยด
น้ำหยด
เราลองหันไปฝั่ง
เนี่ยศิวลึง
ฝั่งนู้นมีอะไร
เสือ
เสือ
ค่ะเสือ
อ้าวมีเสืออีก
เสือ
มีเสืออ้าปากค่ะ
เขี้ยว
โอ้ สูงไปอีกนิดนี่เสืออ้าปาก
นี่ศิวลึง
อ๋อมีหลายปากด้วยหลายตัวด้วย สามตัว
อ้าวสิ่งที่เราเห็นที่อยู่ข้างหน้านี้เรากำลังจะเข้าสู่โซนที่สามนะครับ
ส่วนที่สามข้างหน้า
หรือสวงสวรรค์ความสวยงามความอลังการอะไรต่างๆที่เราไม่เคยพบไม่เคยเห็นจะอยู่ด้านใน
อ๋อ อ่า
เดี๋ยวเราจะไปเอาน้ำทิพย์กันนะครับตามความเชื่อนะตามความหมายมีน้ำทิพย์และจะมีปู่พญานาคอยู่อ่าเราไปดูซิอันไหนใครไม่เคยเห็นปู่พญานาคที่แท้จริงนะไป
อ่ะ เข้าสู่สวงสวรรค์ละ
ครับ
เราผ่านนรกมาแล้ว เดินต่ออีกหน่อยนึง
ตรงจุดนี้ถ้าเรามาหน้าฝนนะ วันนี้เรายังหน้าแล้งอยู่มันยังไม่มีน้ำถ้าเรามาหน้าฝนตรงโซนนี้ทั้งหมดจะเป็นเวิ้งน้ำทั้งหมด
ตรงนี้อ๋อน้ำจะ
ใช่ครับ
ตอนนี้มันถึงเป็น
ขัง
ไหลไหลไหลลงมาเหมือน
น้ำ
เป็นโซนน้ำพญานาคโซนพญานาคเล่นน้ำก็จะมีรูพญานาคไหลออกมาจากรู
น้ำขังตรงนี้อ๋อ อ๋อ โอ
อ่าครับ
้
ก็จะมีน้ำไหลไหลไหลออกมาอ่านี่ก็เป็น
อ่า
เมืองลี้ลับเมืองลับแลโซนพญานาคทั้งหมดครับตรงจุดนี้ อ่า
อ๋อ
อย่างที่ได้เล่าไว้นะสระบุรีเป็นทะเลเรามาดูแนวคลื่นแนวปะการังกันบนนี้ครับ ว่าจริงหรือเปล่าเป็นโซนทะเลจริงหรือเปล่าหรืออะไรใครสร้างมาธรรมชาติสร้างมาครับ
โอ้
อ่า
เฮ้ยนี่อะไร
ปะการัง
ปะการังเหรอ
แนวคลื่นแนวปะการัง
แนวคลื่นแนวปะการังเนี่ย
สมัยก่อนสมัยก่อน
โอ
ครับ
้
จะเป็นถ้ำน้ำ
อืม
ก็จะน้ำทั้งหมดถ้าหน้าน้ำเนาะเราจะเดินลุยน้ำมาทั้งหมดเลย
อ๋อ แล้วมันเหมือนเป็นธรณีประตูสู่สวรรค์หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับ
โอ
หรือเมืองหลวง
้
อันนี้อันนี้ห้ามจับนะคะห้ามเหยียบด้วย
ของพญานาค
อ่า อ่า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 
เราอย่าเอา
อ่ะตรงนี้
อาจจะอันนั้นคือสิ่งที่คนสร้าง นั่นปู่ฤาษีสิ่งที่คนสร้าง ฉะนั้นตรงจุดนี้จะเป็นเมืองหลวงของพิภพพญานาค
ตรงนู้นนะ
ตรงสิ่งที่เราเห็นกำแพงเมืองตรงนี้ อ่า ไหนดูสิ
โอ
เดี๋ยว
้
นั่นคือถ้ำหรือทรัพย์สมบัติของปู่พญานาคจะอยู่ตรงนั้น ใครอยากขอพรขอโชคขอลาภขอได้ ตามสังคมตามความรู้ของคนไทยเนี่ยเป็นพ่อปู่พญานาคพญาครุฑท้าวเวสสุวรรณเนาะถ้าต่างตามเมืองจีนเนี่ยเป็นพญามังกรใช่ไหมฉะนั้นเราดูซิว่ามันอยู่ตรงไหนของพ่อปู่พญานาคอ้าวฉายไฟพี่ดู
อืม
อ่า พ่อปู่พญานาค
อ๋อ ก็ เป็นลักษณะหนึ่งที่ อ้างอิงถึงพระพุทธรูปปรางนาคปกได้
ทีนี้เดี๋ยวเรามายืนกันอยู่ตรงฝั่งนี้
ครับฝั่งไหนครับ
ฝั่งนี้ครับ
ฝั่งขวานี่นะโอเค
อ่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นความ
อ่ะ
สวยงามความลี้ลับนะมีใครเกิดวันเสาร์บ้างครับ
อ่ะเชิญเชิญ
จริงก็ใกล้เคียง
อ่าเรามีคนเกิดวันเสาร์เดี๋ยวมายืนข้างๆผมนะครับ
อ่า
อ่าเดี๋ยวเราสัมภาษณ์สัมภาษณ์คนเกิดวันเสาร์ก่อน
คนเกิดวันเสาร์เป็นยังไง ครึ่งศุกร์ครึ่งเสาร์
อันนี้ครึ่งเสาร์ครึ่งอาทิตย์
ครึ่งศุกร์ครึ่งเสาร์อ่ะมายืนข้างๆผมหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสาได้ไป
ครึ่งเสาร์ครึ่งอาทิตย์ได้ไหมพี่
อ่ะ
วันเสาร์วันเสาร์ทีนี้
อ่าขอด้วยนะ
สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ย
เออขอด้วยขอด้วย
ตามตามพุทธประวัติเนี่ย
คนเกิดวันเสาร์
คือปางอะไร
ปางนาคปก
ปางนาคปกประวัติความเป็นมาของพระปรางนาคปกคืออะไร
อ่า
ทีนี้เราก็มาประวัติแบบคร่าวๆย่อๆนะในสมัยพุทธกาล
ครับ
ถ่ายให้พี่เขาหน่อย
ที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนชีพอยู่ใช่ไหม
ครับ
ก็ได้นั่งภาวนาอยู่ใต้ต้นไม้ก็เกิด
อ่า
เหล่ากลุ่มพญานาคเกิดผู้มีจิตศรัทธานะได้
ฉายแสง
วนขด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 ชูคอแผ่
อืม
เออ
พังพานปกป้อง
อืม
จะได้ขึ้นกล้อง
ลมแดดฝนให้แก่พระพุทธเจ้า
อืม
ก็เลยเป็นที่มาของพระปรางนาคปกทีนี้ตรงจุดนี้
อืม
มีพระพุทธเจ้าพระปรางนาคปก
ฮะ
แอบเราอยู่
แอบอยู่เหรอ
แอบอยู่
โอ้นี่คือความลับ
นี่คือร่างกาย
ฮะตรงไหน
นี่คือเงา ร่างกายเงา
ร่างกายอยู่ตรงนี้
ร่างกายเงา
อืม
อ่า
อ้าวทีนี้พระพุทธเจ้าพระปางนาคปกอยู่ตรงไหนให้เราอธิษฐานขอพรนะวันนี้ถือว่าเราโชคดีเมื่อกี้เรา แผ่เมตตาให้ท่านแล้วเนาะให้แต่สรรพสัตว์อ่าลองดูซิว่ามีตรงไหนบ้างอ้าว
อธิษฐานขอพรถึงจะเห็นเหรอ อ๋อ
เดี๋ยวเรามีหน้ามาทุกคนหนึ่งใครมีหน้ามาคนหนึ่งใครอยากเป็น
หน้าม้าไปเลย
หน้ามาหน้ามา
อ่าหน้าม้าเลน
เอามาฮะหาผมสักคนหนึ่งมา
อ่ะเลนเลนเลน
อ่า
มามา
อ่าเลย
อ่าโทษทีครับอ่านั่งนั่งนั่งตรงนี้ครับ นั่งคุกเข่าอ่าพนมมือ
อ่าถูกต้อง
อ่าเดี๋ยวเราดูนะครับไปยืนอยู่ตรงจุดนั้นได้เลยนะ
ฮะจุดไหนจุดเดิม
จุดเดิม
จุดเดิมจุดเดิม
พร้อม
อ๋อเป็นเงา
ทำไมจึงบอกว่าเป็นพระพุทธเจ้าพระปรางนาคปกเนาะ หนึ่งสองสาม
อ่า
เมื่อเราก็ร้องไห้
อ๋อ
โอเค
โอเค เรียนโอเคโอเค
เชี่ยง
อืม อ่า
อ่า รูปแล้วนะ
โอ้โน่นที่ผนังโน่น
แย่
นะก็เป็นเงา
อ้าวไป เราจะไปด่านต่อไปกันต่อครับ
มีทั้งเงามีทั้ง แนวหินที่สลักบนผนังถ้ำรูปออกมาเป็นรูปพญานาค
ไป
นะจุดสิ้นสุดของถ้ำแห่งนี้
อ่ะตรงนี้เดี๋ยวเราดูให้ดีเนาะ
อยู่ตรงนี้
เหมือนช้างพ่นน้ำเนาะอย่างที่บอกแต่ถ้าเราดูให้ดี
เหมือนช้างพ่นน้ำ
หัว
โอ้นี่นี่นี่ต้องมามุมนี้
ดวงตานี่จะมีอ้าปาก
อ่านี่นี่นี่
เหมือนหน้าคนไหม หน้าคนครึ่งซีกนะ อ่าเขามาร่วมอวยพรให้เรา
มีบ่อน้ำทิพย์ด้วย เสาโน้นที่ช้างพ่นน้ำใช่ไหม
ถ่ายได้เลยครับ
อืม มีน้ำทิพย์
มีน้ำทิพย์
น้ำ
น้ำอมฤตนะ
อมฤต น้ำศักดิ์สิทธิ์
ตามความเชื่อคนไทยเนาะอ่าจะแบ่งเป็นสามวิชาการนะ
อ่า
หนึ่งถ้าของฝรั่งหรืออะไรก็จะเป็นน้ำแร่
อ่า
อ่าสองตามความเชื่อของไทยก็จะเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือน้ำทิพย์น้ำอมฤต
อืม
และสามอย่างที่สามเนี่ยแบ่งเป็นหมอใช่ไหม จะมีหมอแผนปัจจุบันและหมอแผนโบราณ
อ่า
ฉะนั้นน้ำตรงนี้จะมีชื่อเรียกของสำหรับหมอแผนโบราณเอาไว้ใช้รักษาโรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะนั่นคือน้ำมวกเขา
น้ำมวกเขา
อ่า น้ำมวกเขาหรือ น้ำที่ไว้ใช้รักษาโรคโดยเฉพาะเป็นน้ำบริสุทธิ์อ่าตามความเชื่อตามวิชาการนะ
โอ
อ่าฉะนั้นเราจึงแบ่งได้ทั้งหมดเป็นสามอย่างด้วยกันน้ำตรงจุดนี้
้
ถึงแล้วครับอธิษฐานขอพรล้างหน้าล้างตาเอาได้เลยครับ
โอ้มันเป็นแอ่งลึกลงไปทางนู้น ลึกลงไปมองไม่เห็น
ครับ
นู้นเลย
ทำไมลึกลงไปจนมองไม่เห็น
ลึก ลึกจนมองไม่เห็นตรงนี้
ลึกจนมองไม่เห็นฉะนั้น
น้ำเนี่ย
เสาเนี้ยถ้าเราดูให้ดีเสานี้
แต่
น้ำเนี่ยน้ำเนี่ยน้ำเนี่ยเนี่ย
น้ำที่พูดถึงอยู่ตรงนี้
เสานี้
เราหยด
มีชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือเสาเขตแดน
นี่นี่นี่
กั้นระหว่างพิภพโลกของเรา
อยู่นี่
ผม
และโลกของอื่นเราจะไม่ก้าวไกล
อยู่ในตุ่มใบเล็กๆนี่
ใช่ใช่
ของกันและกันเราถือว่าเป็นเส้นชัยเป็นเขตแดนของเราตรงจุดนี้
ใช้ใช้ได้ตัก
นี่ อยู่ในนี้
ใช่แล้ว
น้ำศักดิ์สิทธิ์น้ำอมฤตอยู่ตรงนี้
อ่าใส่ไหม
ใสมาก
อ่า
อธิษฐานเอา
อธิษฐานล้างหน้าล้างตาดื่มกินครับ
ครับ
ตามความเชื่อคนไทยก็จะเปิดโหงวเฮ้งเปิดสิริมงคลรับโชครับทรัพย์กันเนาะอ่าอธิษฐานเอาได้เลยครับ
เดินจ้ะ
อืม ถ่ายรูปเล่นได้เลยดูสิแหงนขึ้นมาอ่า อืม อ่า
จานจะตักได้
มีแก้วครับมีแก้วน้อยเอาได้เลย
แก้วน้อย
ใครมีขวดกรอกขวดใส่ลงไปครับ
กรอกขวดได้เลยเอาไปทำน้ำมนต์กัน
อ่า ไปทำน้ำมนต์ได้ใช้รักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ถ้าเราไม่เชื่อเลยก็เป็นว่าน้ำแร่ครับตรงจุดนี้